อ่า <laughs> พิธีกร
ซอเข้าเปี๊ยะแบบใหม่
นะพอมันมาแล้วเดี๋ยวมึงก็ร้องไม่ได้เรื่องกันละ
ปี้ตักตรงเต่งปี้จะซ้อเพลงพามา น้องเน็บดอกคาราปี้จะว่าดอกขิงใส่ตัวเขาปิ้งแล้วจะเอาขิงซ่อนข้าง แม่ใบหน้ากว้างแล้วน้องจะเอาไม่เอา ตัวปี้ตึงเมากับแม่เล่าแก้มเกียง ใจปี้บ่เสียงกับแม่สีทองแดง ปอหัก ปอแปงปี้เขาสักหน่อย จะไข ข้าวซ้อยเรื่องนางบัวคำ
ไปพุ่นล่ะ
จะไขลับบ้านต่างออกในธรรมผักเจ้า บทแรกแต่เก่าเจ้าสุวัตโตยมา อู้กันสาราวันนั้นเมื่ออัน ที่คอน้องจำจะไปบอกบิดา
ลูกอาจารย์ลูกผมก็
แต่ง
ไอ้บีง อะไรเก็บกลับบ้านเราเก็บกลับบ้านเรา เราจะไม่มาละที่เนี่ย
<laughs>
<coughs>